ในโอกาสที่กรุงเทพมหานครได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลกอย่าง One Young World Summit สองพันสิบห้า นะคะ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะก็ได้มีโอกาสนำเสนอรายงานพิเศษชุดเปิดมุมมองผู้นำรุ่นใหม่ One Young World สองพันสิบห้า วันนี้เรานำเสนอเป็นตอนที่สี่แล้วนะคะเราจะไปเปิดผู้นำมุมมองผู้นำรุ่นใหม่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิและมุมมองต่อผู้หญิงไทยกันติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณกัลยาวีแววคล้ายหงส์ค่ะ
เห็นว่าสังคมไทยเนี่ยมีผู้หญิงที่เก่งค่อนข้างเยอะ แต่กลายเป็นว่าพอต่างประเทศเขากลับมามองที่ผู้หญิงไทยโดยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะกลับเป็นว่ามองผู้หญิงไทยในภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างติดลบ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าในเชิงข่าวหรือมีเดียหรือหนังต่างๆเนี่ย แสดงผู้หญิงไทยเป็นในเชิงของการแบบค้าประเวณีซะส่วนใหญ่หรือว่าเป็น ในเชิงลบอย่างเงี้ยค่ะ
ความคิดเห็นของสุพรพันธ์โปร่งธุระหรือแอนนี่หนึ่งในตัวแทนเยาวชนไทยที่เข้าร่วม One Young World Summit สองพันสิบห้า เรื่องภาพลักษณ์ของผู้หญิงไทยที่ยังถูกมองในแง่ลบ เนื่องจากเกิดปัญหาการค้าประเวณีภายในประเทศทำให้ถูกมองรวมว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี
คืออาจจะมองว่าการที่มีมีการค้าประเวณีหรือมีแบบการที่มีเงินเนี่ยค่ะมันสามารถซื้อคนได้ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไอเดียที่ทุกคนเนี่ยก็กำลังเหมือนแบบจะเชื่อหรือว่าอาจจะไม่ได้เชื่อแต่ว่าโดนยัดเยียดด้วยด้วยด้วยแบบละครต่างๆหนังต่างๆไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือต่างประเทศ
สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงไทยหลุดพ้นจากวงจรการค้าประเวณีคือการศึกษาเพื่อที่พวกเธอจะได้มีความรู้และทักษะทางด้านอาชีพจะได้มีงานสุจริตสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว ขณะเดียวกันหลายๆภาคส่วนควรจะสร้างความตระหนักว่าการค้าประเวณีเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมที่ควรได้รับการแก้ไข
นอกจากเราจะต้องเอ่อขอความช่วยเหลือจาก จากกฎหมายแล้วจากจากรัฐบาลแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็คือต้องต้องเหมือนสร้าง awareness เราจะต้องอาจจะเป็นการ ให้เขาเห็นภาพลักษณ์ความเป็นจริงที่อาจโหดร้ายนิดนึงแต่ว่าเขาจะได้เรียนรู้และตระหนักแล้วก็ไม่หันทางไปเข้าแบบทางผิด
แม้ว่าผู้ชายและผู้หญิงจะมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นในหลายๆประเทศและผู้หญิงเริ่มมีบทบาททางสังคมมากขึ้นแต่แอนนี่ก็มองว่าสังคมควรจะเปิดใจยอมรับว่าผู้หญิงก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชาย
คือถ้าสมมติว่าอนาคตต่อไปน่ะการที่ให้ผู้หญิงอยู่แต่ในบ้านคิดว่าจะมีอยู่แต่ในบ้านมันก็จะ สังคมมันก็จะไม่แบบไม่เจริญก้าวหน้าถ้าสมมติว่าเราอ่ะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถที่จะทำได้มากกว่านี้มากกว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือว่าซักผ้าถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะต้องได้รับสิทธิ์ในการการศึกษาแล้วก็เราก็ควรที่จะต้องเอ่อเหมือน fight for it อะค่ะก็คือพยายามเรียกร้องสิทธิ์ของตรงนั้นคืนมาให้ได้เหมือนกัน
สิทธิสตรีในสังคมไทยและในสังคมโลกยังมีอีกหลายมิติที่เรายังไม่เคยรู้ ซึ่งแอนนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงของเยาวชนไทยที่จะประกาศให้คนทั้งโลกรับรู้ว่า ผู้หญิงไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก ผ่านเวที One Young World Summit สองพันสิบห้า ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่กรุงเทพมหานคร